สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับมีบอลครับวันนี้มาช้าหน่อยเพราะว่าผม มาทำธุระครับก็เลย ลงคลิปช้าหน่อยนะแต่ว่าก็มานะ วันนี้ครับมีบอลพรีเมียร์ลีกครับทั้งหมดห้าคู่ห้ารสชาติ นะฮะผมก็จะมาฟันธง อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ขิงก่อนเตะเขาขิงก่อนเกมกันไปแล้วผมเลยเปลี่ยนเป็นขิงก่อนเตะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ก็ เป็นนัดที่ยี่สิบสองบางทีมก็ยี่สิบสามก็แล้วแต่ใครติดบอลถ้วยก็ยังไม่ได้เตะในนัดที่ยี่สิบสามครับก็เลยต้องมาเตะนัดที่ยี่สิบสอง ก็แล้วแต่ครับแต่วันนี้ครับ บอลพรีเมียร์ลีกครับคู่เย็นเลยนะฮะ หนึ่งทุ่มครึ่ง ของเวลาบ้านเราของอังกฤษก็สักประมาณบ่ายโมงเที่ยงเที่ยงโอ้โห เตะกันตั้งแต่เที่ยงกันไปเลย พอเขาลากยาวมันไปยันนู่นนะเดี๋ยวดูเด้คู่สุดท้ายวิลล่า ยันเที่ยงคืนครึ่งนะจบมันก็ตีสองครึ่งมันก็จะ ดึกดึกดื่นดื่นไปเขาเลยเตะกันแต่เที่ยงคู่แรกแจ็คพอตแตกที่เตะตั้งแต่เที่ยงครึ่งครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะวันเสาร์ตอนเที่ยงครึ่งของอังกฤษเนี่ยมายาวนานมาก จนครอปก็ด่าคนจัดโปรแกรม ก็คราวนี้ก็เลยมาเป็นเอฟเวอร์ตันเจอสเปอร์ครับ นัดที่แล้วครับเอฟเวอร์ตันเสมอมานะฮะ และฟอร์มก็ ตั้งแต่เขาโดนหักตัดแต้มไปเนี่ยฟอร์มเขาดีขึ้นมาเลยนะฮะ หักไปสิบแต้มเขาตีคะแนนขึ้นมาพรวด โดดขึ้นมาอยู่โซนพ้น โซนหนีตกชั้นน่ะเขาขึ้นมาบนสูงเลย ไม่สูงหรอกเลยจากโซนตกชั้นไปไม่เท่าไหร่ครับส่วนสเปอร์ครับคาซองเฮืองมินปาบซา แล้วใครอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ ที่แต่ก่อนลิเวอร์พูลอยากได้อ่ะ แต่ก็มีปัญหาครับนัดที่แล้วก็กดใครมาไม่รู้ครับชนะมาครับผมดูอยู่ลืมครับตอนนี้ลืมครับ อ้าวเอาใหม่ครับ เอเวอร์ตันครับเสมอฟูลแลมไปศูนย์ศูนย์ไปดูผลมาให้เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไม่มีผลคู่ นัดที่แล้วเหลือจะได้มาเป็นแนวทางในการตบกระบาลเพื่อนได้ เสมอฟูลแลมมาครับศูนย์ศูนย์โอ้โหเอเวอร์ตันฟอร์มไม่ดีเลยตั้งแต่ได้แต้มกลับคืนมาสิบแต้มที่โดนหักไป ก็ออกทะเลไปเลย นัดที่แล้วก็เสมอฟูลแลมไปศูนย์ศูนย์ส่วนสเปอร์ครับสเปอร์ก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อสองโดยการที่อีวานโทนี่ได้ยิงด้วยมันกลับมาปุ๊บมันยิงเลยเว้ยอีวานโทนี่ เลิกแทงบอลไปได้แล้วนะอีวาน ยังเป็นนักบอลอยู่ เอเวอร์ตันจะเปิดกูดิสันพาร์คเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ สเปอร์ครับถึงไม่มีซองเฮืองมิน แต่เขาก็มีคูลูเซฟสกี้ ริชาริสัน และตีโมวานเนอร์ กองกลางก็มีไอ้จอห์นสัน ไอเด็กน้อยที่ซื้อมาจากฟอเรสต์ไอตัวนั้นก็ดี แล้วก็มี มีใครอ่ะ ฮอยเบิร์ก โอ้โห ตัวรับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เป็นตัวจริงนะ ฮอยเบิร์กเนี่ย หลังก็ไม่ต้องพูดถึงเลย ไอ้ฟานเดอร์เฟกฟานเดอร์บูดฟานเดอร์เบรกอะไรเนี่ยนั่นก็ซื้อมาจากฮอลแลนด์ทีเด็ดเลยตัวนี้ ฉะนั้นครับคู่นี้นะฮะ เอเวอร์ตันถึงจะเล่นในบ้านแต่ก็คงต้านทานเกมรุกของสเปอร์ไม่ไหวฮะ ก็จะพ่ายแพ้ให้แพ้ต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ไปครับเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อสามครับ ฟันธงครับ และคู่ที่สองตอนสี่ทุ่มครับนิวคาสเซิล เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์เพิ่งสร้าง big surprise ไปอัดไบรตันมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับลูตันทาวน์ เปิดบ้านอัดนิวคาสเซิลเอ้ยไบรตันมาฮะโอ้โหสุดยอดครับแต่ว่านิวคาสเซิลก็ไม่ธรรมดาครับนิวคาสเซิลครับ ก็ไปชนะแอสตันวิลล่าที่บ้านแอสตันวิลล่าเลยครับ มาหนึ่งประตูต่อสาม ฟอร์มดีทั้งคู่ครับฉะนั้นเราต้องเทใจให้ไปทางเจ้าบ้านครับ เพราะว่าทรงบอลของนิวคาสเซิลดูดีกว่าลูตันทาวน์ครับและเล่นในบ้านด้วยนิวคาสเซิลเนี่ยขี้หมูขี้หมานะครับยังไงก็ต้อง แอนโทนีคอร์ดอนมันต้องยิงครับไอตัวนี้ครับไวเร็ว ทีเด็ด เผลอๆอีซักก็อาจจะได้ยิงครับเจ็บหรือเปล่าวะ แต่กอร์ดอนน่ะได้ยิงแน่ผมจึงฟันธงให้ครับฟอร์มดีทั้งคู่แต่ได้เล่นในบ้านครับนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ไปสองประตูต่อหนึ่งและหนึ่งในสองประตูของนิวคาสเซิลจะมีแอนโทนีคอร์ดอนครับ ทีเด็ดทีขาดและคู่ที่สามครับสี่ทุ่มครับไบรตันจะเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซไอ้ยะ นกนางนวลนกนางนวลเพิ่งโดนลูตันทาวสอยดากมาสี่ลูกครับส่วนคริสตัลพาเลซครับเดี๋ยวขอไปเปิดดิกชันนารีหน่อยครับ คริสตัลพาเลซครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเชฟยูไนเต็ดมาสามประตูต่อสองว้า สุดยอดเลยเว้ย แต่แต่และก็แต่ ไบรตันครับนัดที่แล้วอับอายครับโดนน้องใหม่ยิงยัดรูตูดมาสี่ลูกนัดนี้แซฟ เดกราบี้ โค้ชของไบรตันต้องเรียกศรัทธาแฟนคืนมาครับเพราะ ผมไปดูสถิติมาครับสิบหกนัดหลังสุดแซด พาไบรตันชนะได้สามครั้งเองครับนัดนี้ได้เล่นในบ้านครับต้องโชว์ของหน่อยครับ ผมจึงคิดว่านัดนี้ไบรตัน จะเฝ้าบ้านยิงนก คริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้ว ไปสองลูกครับ ไบรตันจะเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อศูนย์ครับ สุดยอดครับเชื่อผลครับฟันธงโชโช แน่นอน ต่อมาครับคู่ที่สี่ตอนสี่ทุ่มครับ เบอร์ลี่จะเปิดบ้านเจอฟูแล่มครับโอ้โหคู่นี้เป็นบอลสไตล์ภาคพื้นดินทั้งคู่ครับ คู่นี้ น่าดูมากครับ นัดที่แล้วครับเบอร์ลี่ครับ ไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้อุตะแล้วไปเล่นในบ้านเขาจะไปเหลือขี้อะไรอะ แล้วที่ที่ที่ไม่เหลือเพราะว่าเควินเดบรอย มา ฮาลันอย่างหมาอย่างวะแต่ไม่เห็นยิงเลยนะ แต่ก็มานะ นัดที่แล้วครับเบอร์ลี่บุกไปที่ อัมไอ บ้านเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้แมนซิตี้ลืม บุกไปแพ้แมนซิตี้มาสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้ยังยิงได้ด้วยก็สุดยอดมากครับ ส่วนฟูลแลมครับเปิดบ้านเสมอเอฟเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ นัดนี้ครับ เบอร์ลี่ ถ้ายังไม่ชนะถ้ายังแพ้อยู่มีสิทธิ์ตกชั้นเยอะมาก นะฮะแต่ถ้าชนะก็ยังจะมีสิทธิ์ดิ้นรนอยู่ในพรีเมียร์ลีกอีก ส่วนฟูลแลม ก็ได้โบรย่าจากเชลซีมาไปยืมตัวมาเพราะคิมิเนสบาดเจ็บ และกวางฮีชานก็ติด เล่นถ้วยเอเชียนคัพกวางฮีชานนี่ มีเขาอยู่นี่ แพ้ยากนะเขายิงบ่อยตั้งแต่ไม่มีกวางฮีชานเนี่ยฟูแลมนี่ออกทะเลไปเลยเละเทะตุ้มเปะเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะเฮ้ยเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะมาตลอดเลยอ่ะ ถ้าฉะนั้นนะนัดเนี้ยฟูแลมต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมามาโก้ซินวาต้องใช้โบย่าลงโบย่านี่ ตั้งแต่ผมดูเขาเล่นที่เชลซีผมว่าเขาดีกว่าแจ็คสันนะแต่เขาไม่ค่อยไว โปเชตติโน่เลยชอบแจ็คสันมากกว่าเลยปล่อยยืมมาให้ฟูแลม แนวทางการเล่นเปลี่ยนไปเพราะเขาไม่เหมือนคิมิเนสครับเขายืนค้ำอยู่หน้าอย่างเดียวคิมิเนสชอบ ลงมาหลังชอบออกปีกออกซ้าย แต่ฟูแลมจะปักหลักเอ้ยแต่โบรย่าจะปักหลักในกรอบเขตโทษเพื่อรอบอลจากเพื่อนครับและนัดนี้จะเป็นการเปิดตัวโบย่าที่สวยงามครับ ฟูแลมจะบุกมาชนะเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ หนึ่งในนั้นจะได้ประตูจากโบรย่าศูนย์หน้าตัวใหม่ที่ยืมมาจากเชลซีครับฟันธงโชะโชะ ครับ และคู่สุดท้ายและท้ายสุดครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า คู่นี้ครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซมาสามประตูต่อสองครับส่วนแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านพ่ายแพ้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อสามครับ นัดนี้ครับแอสตันวิลล่าถ้ายังอยากจะมีลุ้นในถ้วยยุโรปอยู่นะครับก็ต้องชนะนัดนี้ให้ได้ครับถ้าแพ้อีกผมว่าสเปอร์ก็จะตามมาติดๆหรือจะแซงไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าคะแนนอันนั้นผมจำไม่ได้ครับผมจำตั้งแต่ลิเวอร์พูลห้าสิบสองแต้มครับไว้จ่าฝูงไว้ฉาฝูงไว้หนาวสิจ๊ะ กับแมนซิตี้อ่ะมันตามมาติดๆนะฮะนัดนี้แอสตันวิลล่าต้องล้างอายตัวเองที่แพ้นิวคาสเซิลมานะครับหนึ่งประตูต่อสามครับ ผลงานนัดที่แล้วครับเชฟยูก็บอกไปแล้วครับแพ้คริสตัลพาเลซมาส่วนแอสตันวิลล่าก็แพ้นิวคาสเซิลมานัดนี้ครับ นัดนี้ครับ แอสตันวิลล่าครับ จะเปิด ไม่ได้เปิดบ้านครับจะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเชฟยูไนเต็ดครับเพราะผมมองดูแล้วเชฟยูไม่น่ารอดตกชั้นครับ แอสตันวิลล่าจะชนะไปได้หนึ่งประตูต่อสองหรือหนึ่งประตูต่อสามเลยนะครับเพราะว่ากองหน้าเขาไบลี่ก็ทีเด็ด โอริวัตกินไม่ได้ยิงมานานก็จะยิงนัดนี้แหละครับ และการหลุยลงป่ะ ไม่รู้อีกแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมขอฟันธงโชโชแอสตันวิลล่าจะชนะ จะบุกไปชนะเชฟยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองครับ สรุปเลยครับเอเวอร์ตัน คู่แรกทุ่มครึ่งเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านชนะไอ้แพ้สเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อสามครับนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านชนะรูตันทาวไปสองประตูต่อหนึ่งไบรตันครับ จะเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไปสองประตูต่อศูนย์ครับเบอร์ลี่ครับจะเปิดบ้านแพ้ฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อสองครับและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านแพ้ แอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ผม ธัญบูรณ์เทียนรัตน์หรือ Nui payu ขอฟันธงห้าคู่วันนี้ไว้เท่านี้ครับและพรุ่งนี้ครับ ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วผมจะมาบอกให้ว่าใครจะชนะ แมนซิตี้อีกแมนยูแมนยูเวสต์แฮมอีก แมนซิตี้อีกผมจะมาฟันธงพรุ่งนี้ครับอย่าลืมติดตามชมครับ Nui payu N U Y เว้นวรรค P A Y U Nui payu ครับผม เสาร์ที่สามวันนี้ครับขอให้ชมบอลอย่างมีความสุขครับและขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำร่ำรวยรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงทุกคนครับไปก่อนครับ